Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
If you're like me, most of the time when we look at ourselves, we feel very ordinary.
ถ้าคุณเป็นเหมือนผมนะหลายๆครั้งที่เราส่องกระจกเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นแบบคนธรรมดาธรรมดาเลย
But God's word teaches us
แต่ถ้อยคำของพระเจ้าได้สอนเรา
to go beyond what we see with our eyes, go beyond what we feel,
ให้เราเชื่อหรือดำเนินชีวิตเกินกว่าสิ่งที่เราเห็นและก็เรารู้สึก
so that we can live the life He is calling us into.
เพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าได้เรียกเราได้
Our being ordinary does not limit God.
การที่เราเห็นว่าภายนอกเราเป็นคนธรรมดานั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะจำกัดพระเจ้าเลย
What limits God is when we don't believe His word.
แต่สิ่งที่จะจำกัดพระเจ้าก็คือเมื่อเราไม่ได้เชื่อตามถ้อยคำของพระองค์
So the choice to believe what God says about you in the Word
การตัดสินใจว่าเราจะเชื่อในสิ่งที่เราเห็นจากถ้อยคำของพระเจ้าที่พระเจ้าพูดถึงเรา
is a very important key to allowing God to work powerfully through our lives.
ก็เป็นกุญแจที่สำคัญที่เราจะได้เห็นพระเจ้าทำงานผ่านชีวิตของเราอย่างทรงพลัง
I want to read with you today if Esther chapter 4, verse 14.
วันนี้ผมอยากจะให้คุณได้ดูในหนังสือเอสเตอร์บทที่4ข้อ14
All right. It says, "For if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place, but you and your father's family will perish. And who knows but that you have come to your royal position for such a time as this."
เพราะถ้าเธอเงียบอยู่ในเวลานี้ความช่วยเหลือและการช่วยกู้ก็จะมาถึงพวกยิวจากที่อื่น แต่เธอและครัวเรือนบิดาของเธอจะพินาศที่จริงเธอมารับตำแหน่งราชินีก็เพื่อยามวิกฤตเช่นนี้ก็เป็นได้นะใครจะรู้
Because of some officials who hated the Jews,
เป็นเพราะว่ามีคนที่อยู่ในพระราชวังนั้นน่ะเกลียดชังคนยิว
a royal decree was made to annihilate or to remove all the Jewish people.
ก็เลยมีพระราชกฤษฎีกาที่ออกมาประกาศว่าจะมีการกำจัดคนยิวให้สิ้นซากไปเลย
They were in danger of losing the whole people.
แล้วตอนนี้คนยิวเองก็รู้สึกตกอยู่ในอันตรายเพราะว่าเขาอาจจะสูญเสียแบบคือเชื้อสายของเขาไปเลยก็ได้
But before this happened,
แต่ว่าก่อนที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้น
God had supernaturally positioned Esther to be in a place of influence.
พระเจ้าเองได้ทรงจัดเตรียมเอสเตอร์เอาไว้แล้วแล้วก็พระเจ้าได้ทำให้เธอเนี่ยได้อยู่ในตำแหน่งที่มี อำนาจ
And if you read the whole story,
ถ้าคุณได้อ่านเรื่องราวตรงนี้ทั้งหมด
we learn that Esther was a very ordinary girl.
คุณก็จะเห็นว่า เอสเตอร์เองเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
You will read that she was an orphan.
แล้วถ้าคุณอ่านในเรื่องราวนี้ก็จะเห็นว่าเธอเป็นแค่เด็กกำพร้า
And her uncle had adopted her and raised her up.
แล้วคุณลุงเนี่ยก็รับเธอมาเลี้ยงเอาไว้
So she was a very ordinary girl from a very ordinary background.
เธอเองก็เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งมีฐานะมีประวัติที่ธรรมดามากเลย
But because of the wisdom that God gave to her uncle,
แต่เป็นเพราะว่าสติปัญญาที่พระเจ้าได้มอบให้กับลุงของเธอ
she became a queen.
ทำให้เธอมีโอกาสได้เป็นพระราชินี
It's very interesting,
ก็น่าสนใจมากเลย
that God gives us favor to be positioned in the right place.
ว่าพระเจ้าได้ให้ความโปรดปรานกับเราเพื่อเราจะได้รับตำแหน่งที่มันพิเศษ
Nothing is an accident in our lives.
จริงๆทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญเลย นะ
And I believe this,
และผมก็เชื่อแบบนี้
we are born in a place that God has ordained for us.
เราเองก็เกิดมาในที่ที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ให้เราแหละ
We live in this generation because that is what God has ordained for us.
และเหตุผลที่เรามีชีวิตอยู่ในช่วงสมัยเวลาแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้
We are not who we are and we are not where we are by accident.
เราไม่ได้เป็นผู้ที่เราเป็นแบบนี้ เราไม่ได้อยู่ตรงจุดที่เราอยู่ในทุกวันนี้โดยบังเอิญ
We are part of the story of what God is doing.
เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวของสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่
Esther at that time probably didn't realize the purpose of her positioning, the purpose of her life.
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเอสเตอร์เองอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเนี่ยเธอจะต้องมามีตำแหน่งแบบนี้ทำไมชีวิตของเธอจะต้องมาในแนวทางนี้ด้วย
In the same way,
และในทำนองเดียวกัน
sometimes we might question why I was born in this place, why am I alive in this generation?
บางทีเราอาจจะมีคำถามขึ้นมาว่าทำไมฉันจะต้องมาเกิดตรงนี้ล่ะทำไมฉันจะต้องมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาแบบนี้ ด้วย
But let's believe that God knows what He's doing.
แต่อยากจะให้เราเชื่อว่าพระเจ้ารู้ดีว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่
Now, I'm not saying that every negative things that may have happened in our life is God's doing.
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณจะเป็นฝีมือพระเจ้านะ
But what I'm saying is this.
ความหมายของผมตรงนี้ก็คือ
If we are alive in this generation,
ถ้าเรายังคงมีชีวิตอยู่ในสมัยนี้
if we're alive in these times today,
ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบัน นี้
it means God has positioned us.
นั้นหมายความว่าพระเจ้าก็ได้ประจำตำแหน่งเรา ไว้
It's not an accident.
มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรอก
He wants to carry out His extraordinary purpose through our lives.
นั้นหมายความว่าพระเจ้าต้องการจะทำให้ภารกิจที่มันไม่ธรรมดาสำเร็จลงผ่านทางชีวิตของเรา
And now Esther's uncle is talking to her.
แล้วตอนนี้เนี่ยลุงของเอสเตอร์ก็ได้พูดกับเธอ
Look, a law has been passed to destroy all the Jewish people.
ว่าดูนะมันมีกฎหมายออกมาแล้วว่าจะต้องกวาดล้างคนยิวทั้งหมดเลย
There's a possibility that all our families, we will all perish.
และมันก็เป็นไปได้ด้วยที่ทั้งตัวเราครอบครัวของเราเองก็จะถูกกวาดล้างพินาศไปด้วย
And here her uncle says,
แล้วลุงของเธอก็ได้บอกว่า
it's possible
เป็นไปได้นะ
that God may have positioned you in this place for such a time as this.
ที่พระเจ้าเนี่ยได้เปิดโอกาสให้เธอได้รับตำแหน่งเป็นราชินีก็เพื่อวิกฤตเช่นนี้แหละ
So he says, don't stay silent.
ก็อย่าอยู่เฉยๆอย่าอยู่เงียบๆล่ะ
This is your time.
นี่คือช่วงเวลาของเธอแล้ว
I believe that at that moment, Esther looked back at everything that happened in her life.
ผมเชื่อว่าในตอนนี้เอสเตอร์เองก็อาจจะคิดย้อนหลังกลับไปถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ
And realized that nothing is an accident, and where she is at that time is a divine appointment.
และทำให้เธอเองก็รู้และยอมรับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญและเหตุผลที่วันนี้เนี่ยเธอมาอยู่ในตำแหน่งของราชินีก็คือเพื่อจุดประสงค์ของ พระเจ้า
In the same way,
ในทำนองเดียวกัน
you are positioned to be used by God.
วันนี้พระเจ้าเองก็ต้องการจะใช้คุณ
The devil is destroying lives.
แล้วมารมันเป็นผู้ที่ทำลายชีวิต
The devil has held many people in captivity.
มารเองก็ได้จับผู้คนมากมายไปกักตัวไว้เป็นเชลยของมัน
There are many people who are lost.
มีผู้คนมากมายทุกวันนี้กำลังหลงทางอยู่
Many people who are dying and hurting in this world.
มีผู้คนมากมายกำลังล้มตายกำลังเจ็บปวด
And we have been positioned in this generation in such a time as this.
และพระเจ้าเองเนี่ยได้ให้เรามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาแบบนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือสถานการณ์แบบนี้แหละ
So that God can bring deliverance in the lives of people through us.
เพื่อที่พระเจ้าเองจะได้มีโอกาสช่วยเหลือชีวิตผู้คนผ่านทางเรา
And so you need to recognize the story that is happening in your life.
อยากให้คุณได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
And you need to jump into the story that God is finishing through your life.
แล้วก็ให้คุณเนี่ยเชื่อว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่เขียนบทความตอนจบสำหรับชีวิตของ คุณ
You need to recognize that you have a part to play in what God is doing.
แล้วอยากจะให้คุณมั่นใจว่าพระเจ้าเองต้องการให้คุณเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมในสิ่งที่พระองค์กำลังทำอยู่
The heart of God is to deliver people
หัวใจของพระเจ้าคือต้องการช่วยเหลือผู้คน
from eternal destruction
จากความพินาศชั่วนิรันดร์
and from the things that are keeping them in bondage today.
หรือจากสิ่งต่างๆที่เข้ามาผูกมัดชีวิตของเขาให้ตกเป็นทาส
There's something God wants to do through your life.
มันมีบางอย่างนะที่พระเจ้าอยากจะทำผ่านชีวิตของคุณ
And since the day you were born,
และตั้งแต่วันที่คุณเกิดมาเนี่ย
God has been working in your life.
พระเจ้าก็ได้ทำงานในชีวิตของคุณมาตลอด
And you got born again.
คุณได้รับการบังเกิดใหม่
And now you're here in this place.
แล้วตอนนี้วันนี้คุณได้อยู่ในจุดนี้ในที่แห่ง นี้
You have been appointed by God.
พระเจ้าเป็นผู้ที่กำหนดคุณ ไว้
You have been positioned by God
พระเจ้าได้วางคุณไว้ในตำแหน่ง นี้
to bring answers and deliverance to people around you.
เพื่อที่จะนำคำตอบและก็ความช่วยเหลือไปถึงผู้คนที่อยู่รอบตัว คุณ
What does this mean?
แล้วตรงนี้หมายถึง อะไร
It means your life is not ordinary after all.
หมายถึงว่าชีวิตของคุณนั้นน่ะไม่ธรรมดาอีกต่อไป แล้ว
Because God has an extraordinary purpose for your life.
เพราะพระเจ้าเองมีจุดประสงค์ที่มันเกินกว่าธรรมดาไว้ในชีวิตของคุณ
So take this out of your mind,
ก็อยากจะให้คุณเนี่ยเอาความคิดนี้ทิ้งไป เลย
that my Life is meaningless.
ว่าชีวิตของฉันนั้นน่ะไร้ความหมาย
Everything in my life seems to be like an accident.
ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉันดูเหมือนมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญมันเป็นอุบัติเหตุไปหมดเลย
That's not true.
ไม่จริงหรอก นะครับ
You have been positioned by God.
พระเจ้าเป็นผู้ที่กำหนดคุณไว้
If you read the whole story of Esther,
ถ้าคุณได้อ่านเรื่องราวของเอสเตอร์ทั้งหมด
Esther uses the influence God gave her
คุณก็จะเห็นว่าเอสเตอร์ได้ใช้อิทธิพลที่พระเจ้าให้เธอ
and saves the Jewish people from being destroyed.
แล้วก็ช่วยคนยิวให้ได้รับความรอดจากการโดนทำลาย
Now, an amazing thing has been accomplished through an ordinary girl.
แล้วสิ่งที่มหัศจรรย์ก็ได้สำเร็จลงผ่านทางเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง
And so let's believe together
อยากจะให้เราเชื่อด้วย กัน
that we are positioned for such a time as this.
ว่าพระเจ้าเนี่ยให้เรามีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้วางเราไว้ในตำแหน่งนี้ก็เพื่อวิกฤตนี้แหละ
And let's continue to learn
และให้เราเรียนรู้ด้วยกันต่อไป
how we can cooperate with God
ว่าเราจะให้ความร่วมมือกับพระเจ้ายังไง
so that He can bring deliverance to people's lives through us.
เพื่อที่พระเจ้าจะได้นำการช่วยกู้ความช่วยเหลือไปถึงชีวิตผู้คนโดยผ่านทางเรา
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you
พระบิดาเราขอบคุณ พระองค์
that we are people with purpose.
ที่เราเป็นผู้คนที่เต็มไปด้วยจุดประสงค์ที่ดี
Thank you for the wisdom
ขอบคุณสำหรับสติปัญญา
to recognize this purpose
ที่เราจะได้รู้เกี่ยวกับจุดประสงค์นี้
and to walk in this purpose.
และเราจะได้ดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์นี้ด้วย
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. We pray that you will have a wonderful day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับเราอธิษฐานว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีเป็นวันแห่งพระพรสำหรับทุกๆคนเลย